สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ตามนัดเนาะค่ะ ตามนัดมื้อเช้านี้เจ๊แดงว่าลงลงคลิปวัดป่าพุทธรักษาวิมุตตรามเพิ่นให้เพิ่นเพิ่นให้ธรรมะนะคะ เพิ่นก็เว้าธรรมะดีดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้มาตามนัดแม่วัดเพิ่นสิพามา ขอหวยต้นโพธิ์ใหญ่ค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะท่านผู้ชม ต้นโพธิ์ต้นนี้ล่ะสมัยก่อน เพิ่นเห็นหัวแหลมๆย้อนลงมาพากันวิ่งป่าลาบค่ะ อ่าเจ๊แดงบ่ได้มานำเพิ่นโชคดีอยู่ สั่นหัวใจวายพอดีเลย เพิ่นสิทำพิธีเอาล่ะค่ะ ในเวลาเที่ยงตรง งวดก่อนนี่เห็นหาหนึ่งอยู่หม้องใดฮะ หึ
เออ
ฮะ หาหนึ่งอยู่หม้องใดฮะ เขาเจ้าเห็นตะปูอยู่ไส
เอามันก็ลบ
ไสว่าหาหนึ่งแหม
มันก็ลบไปแล้วดิล่ะ
ฮะ
นี่เทิงเทิงที่ใส่นี่ล่ะ
เออเนาะ
นี่อยู่ซ่องนี่ล่ะมันหายไปละ
อยู่ช่องนี่ บัดมื้อนี้คือบ่มีเอา
ขอตัว ขอเพิ่นตัวจังสิมา เพิ่นเพิ่นขอผู้เดียวแม่ทัก
โอ้ยนี่ บ่แม่น นี่มันแม่นอยู่บ่นี่
เออเออ
งวดก่อนนี่แหม
อะไรเออแม่นงวดก่อนเฮาก็ลงหมองเออ
โอ้นี่บ่ เอามาว่าเฮาว่าหาเจ็ดก็บ่มีผู้ใดว่าหาหนึ่งนำเฮาเนาะ
ผู้ใดเว้านำ
ค่ะท่านผู้ชมงวดก่อนนี่ หาเจ็ดมันก็เป็นห้อยไม้แหมห้อยยางไม้ขึ้นมาแหม มันจั่งใดยังไปเป็นเลขห้า เฮาก็ว่าหาเจ็ดเบิดซุคน บัดนี้บัดมันออกมันออกหาหนึ่งโอ้ยเนาะ
ขอให้เพิ่นก็ให้เจ้า
ก็เจ็บใจ
ผู้เพิ่นรักสมรักษาเพิ่นรักษาอย่าง
ละ และที่กิ่งมันเป็นหนึ่งนำที่นี่นี่หนึ่งขึ้นมานี่ นี่
ผู้เฒ่าจะคนมีแต่ผู้เว้านำกัน
เออ ถ้านี่ก็ไปเป็นหาหนึ่งแล้วนะ
อืม
เห็นบ่ล่ะ
มีแต่ผู้เฒ่า
เออนี่นี่หลอด
อันนี้จะคน
อ่ะ นี่ล่ะมาของวดก่อนนี่ หลอดว่าซั่นบ่แม่น
ยกมือขอ
ที่แท้เป็นห้าเจ็ดก็บ่มีไผว่าหาล่ะยายอั่น ยายแก่นได้นี่ล่ะเพิ่นว่าห้ากับหนึ่งเป็น
ตัวเดียวกัน
ห้ากับเจ็ด เออเจ็ดกับหนึ่งเป็นตัวเดียวกันเพิ่นไปอักเอาผู้เดียวเพิ่นบ่บอกหมู่
เป็นตัวเดียวกัน แม่น
อืม นี่ นี่ห้าเจ็ดออกอยู่เขาเจ้าว่าตะปูอยู่ไส
ตะปู
ว่าเอาตะปูออกให้เพิ่นแหน่ มันบ่แม่นตะปูเดะนี่
พี่พี่
กิ่งไม้นี่ใส่ตะปู
พี่พี่พี่อยู่พี่
เฮาบ่ได้ไปถ่ายทางนั้นแหม
พี่เด้ตะปูใหญ่นึง
ฮะ
อ๋อเพิ่นต่อกับเฮ็ดป้ายเฮ็ดหยังเป็นหยัง
เพิ่นต่อแขน
เออเอาตะปูออกให้เพิ่นแหน่ว่าซั่นเด้
อ๋อเพิ่นว่าเอาตะปูให้เพิ่นแหน่
ว่าแต่ เพิ่นเฮ็ดป้ายท่านผู้ชมมันบ่ออกแล้ว
ออกโยกไปโยก
โอ้ยก็สิมีแรงปานนั้นบ่เนาะ อ้อ
ออกให้เพิ่นนะ
เอาออกให้เพิ่นแหน่ซั่น
มันก็ร่อนแงดร่อนแงดอยู่เด้อ
ผู้ใดไปฝังอิหยังไว้ว่าซั่น มันบ่แม่น
ได้ งวด
ตะปูเพิ่นเฮ็ดอันนั้น
ใส่งวดที่หาหนึ่งแม่อยู่ใส่งวด
ตะปูเพิ่นเฮ็ดงาน
อยู่พี่อยู่พี่
หาหนึ่ง
พี่ดิ
ยังอยู่คือเก่าอยู่เด้
แม่นบ่
อ้อ
จอไว้ด้วยค่ะท่านผู้ชม
ถอนให้ละออกละค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นให้มาแล้วเด้อค่ะ
เตรียม
แคปหน้าจอไว้
ออกถอนออกแล้ว เพิ่นตีใส่งานซื่อๆบ่แม่นตีสะกดสะเก็ดอีหยังดอก
เพิ่นเพิ่นมาทำ
อืม แต่ก่อนเพิ่นเฮ็ดหลังคาใส่นี่นะ
งาน
ค่ะ
เพิ่นทำเพิงนี่ อันนี้เป็นลานปฏิบัติธรรมตรงนี้ ลานปู่อยู่นั่งอยู่นี่เป็นเจ้าสามสิบองค์
นี่นี่นี่ตรงนี้
วันนี้ไม่ออกเพิ่นก็นั่งอยู่พุ่น
นี่ของดีเขาเลย
โอ้มีกุมารพร้อม
กุมาร
ใจ
นี่
เป็นตัวใดค่ะ
เมื่อเอ้ย หวยจะว่าตอบมาเด้อ
เอ้ยลงไปเด้อ
ขอเลขหน่อยเด้อผู้เมย
เสียงดังเลย
บอก
ใช่ใช่
นั่น กุมารเฝ้าที่ปูเอามาใหม่กุมารเฮือนกุมารทอง
กุมารเงิน
ถุงเฮือนถุงทอง
กุมารเงินถือเลขแน่ๆค่ะท่านผู้ชม
บอก
สุกๆมันมาเด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย มานั่ง ไหว้น้ำกันก่อน เช้าทายมาตั้งนะโมน้ำกันก่อน
ดาเพิ่นเป็นอยู่กลางๆเพิ่นเป็นเจ้าที่เจ้าทาง
เพิ่นเป็นเจ้าที่เจ้าทางลูกหลานกะ
ใส่เพิ่นก็ให้ดัง
ขอกราบขอไหว้ขอโชคขอลาภ
เออ
ในวันที่
ผู้ขามาขอขมาเด้ออันใดผิดอันใดถูกก็เบิ่งเอาเด้อ
ในวันที่สิบหกนี่เนาะ
เออ
รางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสามตัว
ขอโศกขอลาภพร้อม คันผู้ขา สิมีโชคมีลาภก็ให้พ้อให้เห็นเด้อ มานำกันมีแต่ผู้มีเป็นแต่มีบุญ
มีมี ได้ ได้แล้วสิได้กินได้ทาน
กับผู้ยิ่งน้ำกัน
จ้า
น้ำวัดน้ำว่าเฮานี่ล่ะ ได้แล้วสิได้สร้างวัดเฮาให้มันแล้ว สมบูรณ์ศาลาเฮา
อย่าฟ้าว
เดี๋ยวฝ่าบอกรอ
ไปซะก่อน ไปให้เพิ่นเขียนให้ซะก่อนเธอ
อืม ให้เพิ่นเขียนให้ซะก่อนเนาะ
โอ้ไปเพิ่นเขียนสะก่อนเอา
ไปสะก่อนให้เพิ่นเขียนให้สะก่อนแล้วค่ะท่านผู้ชม
อืม
เขียนให้ซะก่อน
เพิ่นมาเบิ่งอีกรอบเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งอีกรอบหนึง
เพิ่นสิอายเพิ่นสิอายเพิ่น
เพิ่นสิอายให้เพิ่นเขียน
เพิ่นสิอายนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรารอซะก่อนเนาะ มาเบิ่งอันนี้เราให้เบิ่งอันนี้มาเบิ่งอันนี้
จุดธูป
ทายทางใดมันมาเบิ่งอันนี้
อ๋อเพิ่นกะ
ยับมาแม่ไปไว้ก่อน
นี่
ไข่
ไม่ด่าเอาน้ำล้างออกว่าจะดี
เดี๋ยว
เออ
แล้วก็บอก
เห็นนะคะแคปหน้าจอไปแล้วนะคะท่านผู้ชม
ไข่ ไข่เพิ่นเพิ่นเลี้ยงไก่เนาะ
ไข่แฝดเด้อเลี้ยงไข่
อืม
เพิ่นก็เลยเห็น
อืมเบิ่งเบิ่งมันแม่น
อืม
ออกมาเพิ่นเก็บไข่เพิ่นก็เลยเห็นเป็น
อยู่บ่
เป็นเลขหนึ่งบ่
หนึ่ง
เลขหนึ่งกับเลขสองกับเลขศูนย์เพิ่นว่าน่ะ
เพิ่นเห็นเป็นเลขใดค่ะ
อืม
เห็นหนึ่งสองศูนย์บัดนี้
หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
ต่อมาแม่ดาไปน้ำล้างน้ำแล้วเป็นหนึ่งเขาว่าแปดศูนย์
ค่ะ สองงามค่ะค่ะท่านผู้ชมสองงาม
อืม
ว่าเลขหนึ่งเลขสองมาแห้งในหวดนี่
เบิ่งแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ สองงามเนาะค่ะท่านผู้ชม
สองมาแห้งบ่
ค่ะ
สองมาแห้งนะคะงวดนี้
เบิ่งเอาแล้วค่ะท่านผู้ชม
เอามาเบิ่งเอาค่ะคุณผู้ชม
เจ้าของไข่เพิ่นเลี้ยงไข่ไก่ขายเนาะ
อืมเลี้ยงไทย
มันออกมามันไปล้างจั่งใดก็บ่ออก
ล่างจะได้ก็บ่ออก
ก็เลยมาเห็นเป็นหนึ่งสองศูนย์เพิ่นว่า
ก็เลย อ๋อเพิ่นเห็นเป็นหนึ่งสองศูนย์นะคะท่านผู้ชม
ผู้เพิ่นมา ผู้เพิ่นมาขอเลขนี่ล่ะค่ะ
ท่านผู้ชมเห็นตัวใดก็แคปไว้นะคะระหว่างที่เรา
ถ่ายภาพนิ่งไปไว้เบิ่งเลย
เดี๋ยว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 ลืมเมียบ่ได้
ถ่ายภาพนิ่งเด้อ ได้แล้วแม่นบ่
ข้อยบ่มีวาสนาดอกข้อยบ่เห็น
ได้แล้วแม่นบ่
คนมีวาสนาดี
ท่านผู้ชมค่ะไปเบิ่ง เดี๋ยวให้เจ๊แดงส่องก่อนหมู่
กันสั้นก็บ่ได้เอามา
หืม
เป็นเลขสามคือเขียนไว้บ่นี่
จะจับเพิ่มได้ไหมเบิ้งซื้อจะจับเพิ่ม
สี่สี่สี่ ท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกันเห็นตัวใดก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อ ชัดๆคือจังห้าเจ็ดนี่เป็นหยัง สิไปแปลเอาดอกว่าห้าหนึ่ง <laughs>
ที่เดี๋ยวเขาทายกันเลยหมด ให้เราทายสุดก่อน
แต่ว่าเห็นเห็นมาที่อยากที่จะมาเห็นเฮียนมาจะสิ
เรียกว่า
เห็นตัวใด
ให้เราเบิ่งซะก่อนแล้วเราไปถ่าย มันเราไปถ่ายเอารถผู้เดียว แต่ว่าอยู่เวลาเลย
อืม เห็นแล้วล่ะก็อย่าบอก
เอา
อืม
ถ่ายเอาไปเอามันตัว
นี่ล่ะก็เขาเจ้าสิว่าให้เดือนจะกาว
บ่เป็นแล้วมันแย่งสิ้นกันเว้า
เห็นแล้วบ่อยากบอก นั่น
มักตาที่เดือนไทย
ยังมาเว้าว่าแย่งซีนกันอยู่ท่านผู้ชมเอ้ย
เอาเฮาสิถ่ายเจ๊แดงก็เอากล้องปิดจังซี่
ทาที่เดือนทายที่เดือนมา
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งคักๆที่ต้นโพธิ์
บ่ล่ะจะถ่ายเอาเอาให้เขาเบิ่ง คุยเอา
เห็นตัวใดก็เบิ่งเอาค่ะท่านผู้ชม คอมเมนต์เอาขอเอาค่ะ ขอเอาเด้อค่ะเด้อ โชคไผโชคมัน อย่าเชื่อผู้ใดเชื่อตาเฮานะ ตาเฮาเห็นตัวใดก็ซื้อโลด
ผู้ใดมีโชควาสนาก็แกล้งตาผู้นั้น
มักตัวใดเออ ไผมีโชควาสนาตาเฮาเบิ่งบ่คือกันเดะ
ไม่ด่า
เฮาเบิ่งเป็นอย่างหนึ่ง
ใครมีโชควาสนาก็แกล้งหูแกล้งตาผู้นั้น
เขา อืมแม่น
ใครมีโชควาสนา
โชคเฮามันมีบ่พร้อมกันเพราะฉะนั้น
โชคมีลาภแกล้งตาผู้นั้น
เบิ่งเอา อืม
โอ้ก็สิอย่างนี้
บุญไผบุญมันโชคไผโชคมัน
ใครบุญนั่น
มันติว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 
ใครมีโชคผู้นั้น
ผู้ใดมีโชคก็ผู้นั้นล่ะได้ เจ๊เจ๊แดงชี้นำท่านบ่เห็นคือกันกับเจ๊แดงว่าก็ว่าคือเก่า เข้าใกล้ๆเนาะค่ะ เห็นเป็นตัวใดคะท่านผู้ชม คอมเมนต์มาค่ะคอมเมนต์มา แบ่งปันกัน ผู้ใดเห็นตัวใดก็มาวางไว้ในคลิปคนอื่นก็สิ ฉันเห็นตัวนั้นฉันเห็นตัวนี้ นะคะ เห็นว่าคือกันดอกมาคอมเมนต์นี่ถ้าเบิ่ง อ่านเบิ่งไล่คอมเมนต์ ผู้ใดเห็นคือเฮาแน่
เรื่องสีแทรก
เจ๊แดงชี้นำไปก็สิว่า
งวดนี้ตรงๆเลย
สิเห็นคือเจ๊แดงบ่
ปูห้าเจ็ดแปด
เป็นคือเลขสาม เป็นคือเลขสาม เป็นคือเห็นเลขสี่นำเลขหนึ่งนำ เอาเบิ่งเอาค่ะท่านผู้ชม เห็นแต่หน้าคนล่ะเพิ่นสิว่า เจ๊แดงเห็นแต่หน้าคนเด้อ เบิ่งอย่างหนึ่งคือเลขห้าอยู่เทิงๆ เห็นเลขสามเห็นเลขสี่ เห็นเลขห้า เบิ่งตัวใดก็คอมเมนต์มาได้ค่ะท่านผู้ชม ส่องให้แล้วจนปวด เบิ่งด้วยตาเปล่าเพิ่นบัดนี้ ตาเปล่าก็เห็นเลขสาม แม่นเห็นตัวใดผู้ไปขอ
นี่นี่นี่หนึ่งนี่นี่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่คุณเกียรติ
แยกออกไป
เห็นแล้วโอ้ยอย่า
แดง นี่เลขหนึ่ง
มองบ่เห็นแม่
เอา นี่เลขสองนี่น้อยๆเห็นข้างกลเนี่ยว่ามันเลขศูนย์ค่ะเบิ่งคักคือเลขสี่
แต่
ศูนย์คือสี่
แม่นเห็นเห็น
อันนี้เห็นบ่
เห็นสี่สอง
เห็นไหม จะจะเบิ่งจะเบิ่งข้างข้างขางสิ เห็นบ่ตัวน้อยนั่น ตัวน้อยน่ะตาคอยดีเด้อตาคอยดีเด้อ
โอ้ยมึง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 
แม่นบ่
ตาคอยดีคือหยังนี่
เห็นเห็นตัวใดเกาะเห็นตัวใดเกาะ
นี่แหม่ นี่แหม่มันนี่แหม่นี่แหม่มันซุกอยู่นี่แหม่เห็นบ่นี่นี่
อย่าถ่ายเห็นตัวใด
หนึ่งนี่เลขสองนี่ศูนย์
แม่นบ่
ฮะ
อืม
เลขหนึ่งเลขสองบ่
แต่ว่าเห็นหนึ่งสี่สองเนี่ย
อืมนี่หนึ่งเลขสองเลขศูนย์นั่นเห็นบ่อยู่หางมัน
นี่ล่ะตาคนเฮาเบิ่งบ่คือกัน
ตัวน้อยๆแหม่
เฮาผันเบิ่งเจ็ดห้า
เจ้าหนึ่งมันเป็นตัวหนึ่งอืม
บ่
เฮาผันเบิ่งเป็นเจ็ดห้า
อืม
จักคอยว่ามันอัน
อย่าตะดวงมัน
นี่ล่ะแล้วแต่ดวงคือว่าล่ะ
สิบสองสองศูนย์นี่แหม่
มันมัน มันมันมัน
หนึ่งเออมันเป็นหนึ่ง
มัน
หนึ่ง
ดวง
สองแต่ว่ามันขีดเจ็ด
หนึ่งเลขสองนี่แหม่ทั้งก้นนี่เลขหยังเอาทั้งก้นนี่เอาตัวน้อยตัวน้อยเด้
เออ คือเลข
ตัวน้อยเด้
คือเลขสาม
ฮะ
คือเลขสามเลขสองนี่
สองมาแห้งอีหลีเด้
บ่
เลขสองชัดๆเลยเห็นบ่
สองแม่นบ่
อืม สองมาแห้งอีหลีเด้
หนึ่งสองบ่
นี่เลขหนึ่งแม่นบ่
ผู้หนึ่งเพิ่นเห็นเจ็ดห้า
เลขหนึ่งนี่เห็นบ่เลขหนึ่ง
เออเออแต่
อันนี้เลขสองนี่นี่นี่เลขสอง
มึงมึง คันแม่นนั่นก็เป็นสี่เทิงๆสองอยู่ตรงนี้ใจดูแม่มาชี้ดู
เออ เออ
นี่เลขสี่น้อยๆนี่เลขสองถ้ามันสิเป็นเป็นสองตัวนี้คือเลข คือเลขเจ็ดหรือเลขหนึ่งนี่
เลขหนึ่ง
อืม
นี่นะนี่แหม่นี่แหม่
อืม
นี่หนึ่งตัวนี้เห็นบ่
อืม
นี่ตัวหนึ่งเอาเบิ่งหนึ่งนี่ ตัวน้อยนี่เลขสองนี่น้อยเลขสองเห็นบ่นี่นี่น้อยเห็นบ่เลขสองนี่อันตัวสุดท้ายเนี่ยนะเห็นบ่ตัวสุดท้ายมันเป็นปัญหาตัวตัวสุดท้ายน้อยๆแม่นหยังน้อยๆ
อืม อืมอืมเห็นเห็น อืม เห็น อืม
ตัวสุดท้ายอ่ะ
เลขสี่เทิงๆเลขสองนั่น
นี่
เจ็ดสี่สอง แล้วเพิ่นเห็นบ่คือกันนี่เห็นที่มึงว่าเลขหนึ่งอ่ะ
อืม
มันว่าเห็นเป็นเลขเจ็ดเด้น่ะ
อืมเกตกับหนึ่งอันเดียวกันนั่นล่ะ
เออ
ว่าเกตกับหนึ่งอันเดียวกัน
กับเลขสี่กับเลขสอง นี่สี่น้อยๆนี่นี่นี่
นี่นี่ อืม
นี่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 สี่เห็นบ่นี่สี่นี่
อืมอืม
นี่เลขสองนี่เลขหนึ่งหรือเลขเจ็ดนี่
อืม เลขหนึ่งเฮ้ย
เลขหนึ่งมันบ่
อ้า
หนึ่งสองบ่
มันคือสัตว์แท้
หนึ่งสองมันบ่
คือหนึ่ง คือหนึ่งสองสี่บ่
อืม
ไม่เป็นเลยมันจะมาเลขสองอยู่กลาง
อยู่กลางบ่
เออเลขสองอยู่กลาง
เลขสองหลักสิบ
เลขสองนี่เป็นหลักสิบ
เป็นหลักสิบ
เลขหนึ่งเป็นหลักร้อยแน่นอนเลยนี่
ศูนย์สิบ่มาบ่สองสี่สองศูนย์บ่
อืม ลาลาจะเบิ่งดู เพราะว่าศูนย์สิบ่มาบ่เวลาแล้วนี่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 แหมนี่เลขสองนี่แหมนี่เลขหยังเลขศูนย์กับเลขสี่นี่ตัวนี้
อืม อืม
อันนี้เลขหนึ่งนี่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 
อืม
เห็นปะ
อ๋อนั่นบ่เลขสองน้อยๆนะ
เออนี่เลขสองนี่น้อยนี่อันนี้เลขหยังนี่
โอ้ยคันสองน้อยๆก็แม่นหนึ่งสองศูนย์ท่อนตัว
ก็หนึ่งสองศูนย์เท่านั้นแหล้วมันเห็นชัดปะเนี่ย
เออ หนึ่งสองศูนย์หั่นล่ะ
มันจะเห็นชัดไป จะเห็นชัดไป
แต่มันต่อกันว่ามันเป็นเลขสี่มันบ่ได้ต่อ่มันเป็นเลขสองศูนย์
บ มันไปต่อมันเป็นเลขศูนย์สองศูนย์
สองศูนย์
เบิ่งเด้อสิสี่เบิ่งเด้อ นี่เลขหนึ่งมันบ่นี่
ค่ะ
เพิ่นเขียนไว้ให้แล้ว
นี่ดิ เขาเขียนไว้แล้ว
ใส่ อุ้ย ตัวใดล่ะตัวว่า
ยังว่าตัวใดแล้วเถอะ
เพิ่นงอมางอง
ลูกผูกไว้ให้ดีเด้อ เนาะ
อ๋อ
เขาเขียนจังซั่นล่ะสิ
สิเป็นเลขหยังล่ะบัดนี้มางอมางอง
ยังว่า อุ้ยได้มาถักกันไว้ดีเลย
ทักไว้เนาะ
โอ้จ้ะ
คือออกบ่เบิดเหี่ยวตายก่อน
จังว่าคือเป็นจังซั่น
อ๋อ ยอด
ยอด
ยอดต้นทับทิม
อืมออกมาแล้วจังมา
อืม
ถอดกันนี่เดียอดหนึ่ง
อืม อ๋อ โอ้ยขึ้นแปลกประหลาดเป็นดอกต้นไม้พญานาคซะละ
เป็นพญานาคบ่
อืม
ถือหัวเรื่องเลย
ขอดกันอยู่เนาะ
เป็นทากเป็นพวงกันเนาะ
อืม เพิ่นอยากเป็นดอก เพิ่นอยากเป็นดอกให้คนเชยชมเพิ่นเลยถักกัน
อืม แม่น
อืมให้ เพิ่นออกดอกบูชาพระมั้ง
โอเค
อืมเพิ่นบ่ออกจากเที่ยหลายก็เพิ่นก็เลยถักให้มันเป็นดอกเนาะ
อืม
ท่านผู้ชม นี่ปลา ปลาสา หนึ่งสองศูนย์เนาะ
แม่นอีหลีเด้นี่
อืม
สัดสัด นี่เป็นโต
หนึ่งสองศูนย์นั่นล่ะถ้ามาเบิ่งเทิงๆนี่
โอ้ยเบิ่งแต่เฮาก็เบิ่งว่าเฮาเบิ่งอันนี่เนาะเลขหนึ่ง
อืมอืมอืม
นี่เลขสองนี่เลขศูนย์มันก็หนึ่งสองศูนย์นี่แม่
อืม อ๋อ บ่ เออเออแม่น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 
จะเบิ่งบ่ แม่นบ่
แม่นแม่น
อืม
แม่นแล้ว
แม่กูจะไปซื้อไว้จัก
ผู้
พันคูณพัน
เพิ่นเคยถือเลขหลายเดะนี่นะ
พันคูณพัน
อืม เอาท่านผู้ชม
โอ้ย
ร่ำรวยถูกหวยไปนำกัน
เห็นได้อีเดียละกูเมีย
เพราะเพิ่น นั่งหามันหยัง
กูเลี้ยวไปกู